พวกเราบางคนเนี่ยหัดเจริญสติอยู่ดีๆนะ เราก็อยากรู้ว่าตอนนี้ พ่อเราตายแล้วไปอยู่ที่ไหนแม่เราตายแล้วไปอยู่ที่ไหนนะ ใจอยากรู้ ภาวนาแล้วก็ใจอยากรู้อะไรข้างนอกเที่ยวออกรู้ออกเห็น ช่วงแรกกำลังของสมาธิยังดีอยู่ ออกรู้ออกเห็นนะก็ถูกต้อง ชัดเจนถูกต้อง แต่ต่อไปพอ จิตมันชำนาญในการออกรู้ออกเห็นข้างนอกนะกิเลสมันจะเริ่มเข้ามา มันนึกว่ากูเก่งกว่าคนอื่นกูเหนือกว่าคนอื่นนะรู้หมดเลย ในที่นี้มีอะไรอยู่นะในถ้ำตรงนี้ตรงนี้จะมีถ้ำอยู่ในถ้ำมีอะไรรู้หมดเลยนะ รู้มากๆนะใจมันลำพองว่ากูเก่งกูเก่งนะกิเลสแล้วเข้ามาละ พอกิเลสแทรกนะต่อไปไอ้ที่รู้ที่เห็นอะไรเชื่อไม่ได้แล้วเริ่มเพี้ยนละ พอผิดเพี้ยนขึ้นมา ก็ยังหลงว่ากูเก่งกูเก่งอยู่ งั้นเรื่องออกรู้ออกเห็นอะไรไร้สาระนะไม่มีประโยชน์หรอก งั้นต่อไปเวลาจิตมันฟุ้งซ่านไม่ต้องดิ้นรน นะ อย่าไปตามใจมันตามใจมันคืออุ้ยสนุกนะออกรู้ออกเห็นนะฟุ้งซ่านแล้วก็ตามใจกิเลส อีกพวกหนึ่งต่อต้านกิเลสฟุ้งซ่านแล้วหาทางแก้ไข นะ หาทางแก้ไขฟุ้งซ่านแล้วก็หายใจไปพุทโธเร็วๆนะเดินจงกรมเร็วๆอะไรเนี้ยทำอะไรขยับตัวยึกยักยึกยัก นะหวังว่าจิตจะสงบนะ มันไม่ได้ผลหรอก มันเป็นการ หาทางแก้ไขจิตนะ เวลาที่กิเลสเกิดนะพวกเราหลวงพ่อพูดหลายทีแล้วพวกเราไม่ค่อยเก็ตหรอก เวลากิเลสเกิดนะ ไม่คล้อยตามแล้วก็ไม่ต่อต้านนะ ไม่คล้อยตามไม่ต่อต้าน อย่างกิเลสเกิดเราเกิดรู้เกิดเห็นอะไรข้างนอกอยากรู้อะไรก็รู้หมดนะ เราคล้อยตามเรายินดีเราพอใจ หรือเราคุยกับเทวดาได้นะติดต่อกับเทวดาได้อะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งลำพองนะ นี่เราคล้อยตามกิเลส ต่อต้านกิเลสก็คือเนี่ยจิตไม่สงบนะ ทำยังไงจะสงบ จิตไม่ดีทำยังไงจะดีนะจิตไม่มีความสุขทำยังไงจะมีความสุข ในหัวสมองมันมีแต่คำว่าทำอะ ถามว่าทำได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะแต่ใช้เวลา ในจิตไม่สงบนะเราก็ไปฝึกสมาธิ10 ปี20 ปีอะไรก็สงบขึ้นมา ก็ใช้เวลา แล้วส่วนใหญ่สงบแล้วก็ต้องมาแก้อีกทีนะติดสงบแล้วจะก้าวขึ้นสู่การเจริญปัญญาจะทำยังไงนะ อันนี้อ้อมค้อมเสียเวลา เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ จิตไม่สงบรู้ว่าไม่สงบอยากสงบรู้ว่าอยาก จิตไม่ตั้งมั่นรู้ไม่ตั้งมั่น ไม่ชอบที่ไม่ตั้งมั่นรู้ว่าไม่ชอบ อยากตั้งมั่นรู้ว่าอยาก นะ รู้ทัน ความยินดีความยินร้าย เวลากุศลเกิดบุญเกิดนะมีความสุขอะไรขึ้นมา เราก็รู้ด้วยหลักอันเดียวกัน ยินดีก็รู้ทันยินร้ายก็รู้ทัน อย่างจิตใจนะอยากฟังธรรมนะ จิตเป็นกุศล นะเพราะก็เราหลงโอ้ยคลุ้มคลั่ง ทำไงจะจับฉลากได้ทำยังไงจะเข้ามาเรียนทัน เข้าห้องประชุมทันอย่างเงี้ย ใจฟุ้งซ่านใจกังวลนะให้รู้ทันเลยนะ นี่อยากดีนะ ก็ทุกข์แล้วล่ะ เนี่ยคอยรู้ทันนะรู้ทันความยินดีความยินร้ายทั้งหลายทั้งปวง ทั้งต่อความดีและความชั่วเบื้องต้นดูไอ้ชั่วไว้ก่อนนะเพราะมีเยอะ นะ จิตโลภขึ้นมาจิตโกรธขึ้นมาจิตฟุ้งซ่านขึ้นมา อยากไม่โลภอยากไม่โกรธอยากสงบอะไรเงี้ย ให้รู้ว่าอยากนะ รู้ว่าไม่ชอบที่มันไม่ดี รู้ว่ามันอยากได้สิ่งที่ดี เนี่ยรู้ตัวนี้ไว้ให้เยอะนะ แล้วจิตจะสงบอัตโนมัติ เมื่อจิตไม่ยินดีเมื่อจิตไม่ยินร้ายจิตจะเป็นกลาง จิตเป็นกลางจิตก็ตั้งมั่นสงบนะฝึกเรื่อยๆจิตจะตั้งมั่นมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมา การที่จิตเป็นกลางเป็นเรื่องใหญ่ เป็นกลางเบื้องต้นนะเป็นกลางของสมาธิก็คือไม่ยินดียินร้ายไม่เข้าไปแทรกแซงสภาวะนะ รู้ไป ความฟุ้งซ่านเกิดรู้ ไม่อยากฟุ้งซ่านรู้นะ พอหายฟุ้งซ่านสงบแล้วดีใจชอบใจรู้นะ รู้ยินดีรู้ยินร้ายจิตเป็นกลางจิตก็ได้สมาธิขึ้นมา แล้วถัดจากนั้นนะมันจะมีเป็นกลางที่สูงขึ้นไปอีกคือเป็นกลางด้วยปัญญา พอจิตเราเป็นกลางด้วยกำลังของสมาธิแล้วเนี่ย เราก็เดินปัญญาต่อ นะถ้าเราอย่างเราดูจิตดูจิตอยู่เนี้ย วิธีให้จิตสงบ ไม่ต้องไปแก้ไขจิต จิตไม่สงบรู้ว่าไม่สงบจิตอยากสงบรู้ว่าอยากนะ จิตยินร้ายต่อความฟุ้งซ่านรู้ทันเงี้ยถ้ารู้ยินดียินร้ายนะ จิตสงบ อัตโนมัติเลย นี่พอจิตสงบตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ก็ถึงขั้นเดินปัญญา ดูความจริงของกายของใจนะ ถ้าเราเจริญปัญญาด้วยการดูจิตเราก็ดูจิตต่อไปเลย ถ้าคนไหนจิตมันไปทรงสมาธิ ขั้นอัปปนาอะไรเนี่ยนะ ออกมาดู กายไว้ เพราะถ้าจิตมันเข้าอัปปนาเนี่ย ถอยออกจากสมาธิมาแล้วจิตมันว่างๆอยู่อีกนานเลย ที่อยู่ทั้งหลายวันว่างๆสบายเพลินๆนะมันดูไตรลักษณ์ไม่ได้รู้สึกดี กูเก่งกูทำจิตให้สงบตั้งมั่นอยู่ได้ตั้งหลายวัน จะรู้สึกงั้น ถ้าจิตมันเข้าสมาธิระดับอัปปนานะขอแนะนำให้ดูกาย เพราะร่างกายมันจะฟ้องให้เราเห็นตลอดเวลานะร่างกายนี่ไม่เที่ยงร่างกายเป็นทุกข์ร่างกายบังคับไม่ได้นะ นี่แต่ถ้าเราไม่ได้มีสมาธิลึกอย่างนั้นนะเราดูจิตเอา นะ จิต ไม่เป็นกลางรู้ว่าไม่เป็นกลางนะมันจะสงบ แล้วก็ตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ถัดจากนั้นเราเจริญปัญญาด้วยการดูจิตต่อไปเลย พอจิตตั้งมั่นแล้วอย่ารักษาความตั้งมั่นเอาไว้ นะตรงนี้ต้องกล้าหาญมากเลยนะ จำนวนมากนะคนจำนวนมากเลยพอจิตตั้งมั่นแล้วก็ ประคอง ตัวผู้รู้เอาไว้รักษาตัวผู้รู้ไว้ ที่หลวงพ่อชอบถามพวกเราว่าเห็นไหม สิ่งที่ถูกรู้นะล้วนแต่ไม่เที่ยง แต่ในตัวเราเนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่เที่ยงอยู่ มีตัวหนึ่งที่นิ่งๆอยู่ตัวนี้เห็นไหมนะ ไอ้ตัวที่นิ่งๆอยู่นั่นแหละ นะคือจิตที่เราไปบังคับมันไว้ควบคุมมันไว้ เพราะว่ากลัวว่าถ้ามันไม่ควบคุมไว้แล้วเดี๋ยวมันไม่ดีนะ ถ้าเราฝึกสมาธิเรื่อยๆนะจิตหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้นะ ไม่ยินดีไม่ยินร้ายจิตฟุ้งซ่านแล้วรู้ไม่ยินดีไม่ยินร้าย ทำไปเรื่อยๆจิตจะมีกำลังตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมา ถัดจากนั้นนะ อย่ารักษาจิตไว้ ถ้ารักษาจิตไว้นะมันก็จะเห็น ทุกสิ่งที่จิตไปรู้นะล้วนแต่ไม่เที่ยงแต่ตัวจิตมันเที่ยง มันจะรู้สึกว่าในนี้มีเราอยู่คนหนึ่งนะแล้วเราตัวนี้นิ่งๆแข็งๆทื่อๆอยู่ เกือบร้อยละร้อย ของคนปฏิบัติเนี่ยมาตายอยู่ที่ตัวนี้ เกือบทั้งหมดมาตายอยู่ที่ตัวนี้ แล้วก็บอกว่าเนี่ยได้เจริญปัญญาเมื่อ2 วันนี้ก็มีคนมารายงาน เจริญปัญญาได้ดีมากเลยนะเห็นเกิดดับเห็นโน้นเห็นนี่ นะเห็นไหวๆอยู่กลางอกโน้น ที่เห็นนะถูกไหมนะ เมื่อวันอังคารหลวงพ่อไปข้างนอก มีผู้ชายคนหนึ่งนะ เขาเจอหลวงพ่อ ในร้านอาหารริมถนนนะ เขาเข้ามากราบ เขาบอกว่าเขาดูเห็นสภาวะนะความรู้สึกอันนั้นเกิดดับเกิดดับนะเห็นในอกนะก็หมุนหมุน ไหวๆนะก็มีสภาวะผุดขึ้นมาอะไรนะ เขาถามว่าเห็นถูกไหม บอกว่าเห็นถูก แต่จิตที่เห็นนะยังไม่ถูก จิตสังเกตไหมสภาวะทั้งหลายเนี่ยเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงแต่มันมีตัวนิ่งๆอยู่ตัวนึงนะ เห็นไหม เห็นถูกนะเห็นตัวโน้นตัวนี้แสดงไตรลักษณ์นี่เห็นถูก แต่ไอ้ตัวที่ไปเห็นนะตัวจิตนะมันไม่ถูก ไปบังคับจิตให้นิ่งๆทื่อๆอยู่งั้นนะ ให้รู้ทันนะไอ้ตัวเนี้ยเกิดเพราะว่า เราอยากให้จิตมันดีอยากให้จิตรู้เห็นนะอยากให้จิตรู้ถูกเห็นถูกเข้าใจถูกอะไรเนี้ย ก็เกิดจากความอยากขึ้นมาเหมือนกันนะ ยินดีพอใจที่จิตจะตั้งมั่น ยินร้ายไม่พอใจที่จิตจะเคลื่อนไปเคลื่อนมา ไหมยังไม่เป็นกลางนะ ไม่ใช่ไม่เป็นกลางต่อความฟุ้งซ่าน ความมืดมัวอะไรเงี้ยไอ้นั้นยังง่ายๆนี่ไม่เป็นกลางต่อตัวจิตเอง นะ อยากให้จิตมันรู้เนื้อรู้ตัวตลอดเวลาเห็นไหม ไม่ชอบเลยที่มันจะเผลอเนี่ย ให้รู้เข้าไปนะมันยังไม่เป็นกลางจริง มันเกิดการประคองรักษาจิตเอาไว้ ตราบใดที่ยังมีการสงวนรักษาขันธ์ห้าตัวใดตัวหนึ่ง ยังเดินปัญญาที่แท้จริงไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสงวนรักษาจิตไว้ เพราะฉะนั้นเราภาวนานะ พอเรารู้ทันสภาวะ ด้วยจิตเป็นกลางนะจิตเรารู้ทันยินดียินร้ายจิตจะเป็นกลางให้จิตจะทรงสมาธิขึ้นมา พอจิตทรงสมาธิขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้จิตทำงาน ไม่ใช่ประคองให้มันนิ่ง นะ ตาเห็นรูป มีรูปให้เห็นก็เห็นรูป จิตยินดียินร้ายรู้ทัน หูได้ยินเสียงนะจิตรู้นะจิตเป็นคนรับรู้เสียง แล้วก็ต่อมาก็เกิดยินดียินร้ายกับเสียงรู้ทัน นะ ได้กลิ่นนะได้กลิ่นจมูกสัมผัสกับกลิ่นมีจิตเกิดขึ้นที่จมูกที่ประสาทจมูกรับรู้กลิ่น ถัดจากนั้นจิตก็ยินดียินร้ายในกลิ่นขึ้นมาให้รู้ทัน นะ นี่ถ้าเราไปติดสมาธินิ่งๆจิตนิ่งเฉยๆ ตาเห็นรูป จิตนิ่งๆหูได้ยินเสียงจิตนิ่งๆจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสจิตนิ่งๆนะ ใจคิดนึกอะไรจิตก็นิ่งๆอันนี้ใช้ไม่ได้นะใช้ไม่ได้ มันติด การที่ไปประคองรักษาจิตให้มันนิ่งๆพอเรามีสมาธิแล้วนะจิตเป็นกลางตั้งมั่นเป็นกลางแล้วอย่ารักษาจิต เราไม่มีหน้าที่รักษาจิต ผู้ที่จะรักษาจิตคือสติ นะสติจะเป็นผู้รักษาจิต งั้นหน้าที่ของสตินะคืออารักขานะ สติทำหน้าที่อารักขาคุ้มครองรักษาจิต เราไม่ต้องไปรักษาจิตถ้าเรารักษาจิตเมื่อไหร่นะจิตจะ แข็งทื่อๆอยู่ข้างในนิ่งๆอยู่ตัวเดียวเนี่ยนะ ทำผิดนะทำผิด เพราะงั้น ตาตรงที่เราจะเจริญปัญญาแล้วเนี่ยจิตเราตั้งมั่นอยู่อย่างเงี้ย ตาเห็นรูป ความรู้สึกอะไรเกิดขึ้น กับจิตใจรู้ทัน หูได้ยินเสียง ความรู้สึกอะไรแปลกปลอมเกิดขึ้นกับจิตใจรู้ทันนะเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดกุศลเกิดอกุศลเกิดยินดีเกิดยินร้าย รู้ทันไป นะ เนี่ยตากระทบรูปจิตเปลี่ยนแปลงรู้ทัน หูได้ยินเสียงจิตเปลี่ยนแปลงรู้ทัน จมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดนะจิตเกิดความเปลี่ยนแปลงรู้ทัน ไม่ใช่ตากระทบรูป หูได้กระทบเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบธรรมอารมณ์จิตนิ่งๆเฉยๆนิ่งนิ่งทั้งวันทั้งคืน นะปัญญาไม่เกิดหรอก นะปัญญาจะไม่เกิดมันจะเกิดความหลงผิดด้วยซ้ำไปว่ากูเก่ง นะ สังเกตไหมช่วงแรก เราฝึกให้จิตตั้งมั่น นะ พอจิตเราตั้งมั่นแล้วเนี่ย ปล่อยให้มีการกระทบอารมณ์ ทางทวารทั้งหก แล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิตนี่สำหรับคนที่จะดูจิตนะ ถ้าพวกดูกายนะจิตตั้งมั่นแล้วก็เห็นกายมันทำงาน เห็นกายมันเป็นแค่ธาตุแค่ขันธ์นะเป็นดินน้ำไฟลมเป็นอะไรอันนั้นสายที่เขาดูกาย จะดูกายจนเห็นดินน้ำไฟลมได้ต้องทรงฌาน นะ ถ้าทรงฌานไม่ได้จิตไม่มีกำลังพอที่จะแยกตัวนี้ออกมาเป็นธาตุหรอกนะ เพราะฉะนั้นกายานุปัสสนาเหมาะกับพวกทรงฌานนะ จิตตานุปัสสนาเนี่ยเหมาะกับพวกใช้ปัญญานำ นะเป็นพวกช่างคิดพวกทิฏฐิจริต นี่พวกเรารุ่นนี้ไม่ใช่พวกทรงฌานหรอกนะ ฟุ้งซ่านจะตายไป แต่ว่าทุกวันนะทำในรูปแบบ แล้วก็สังเกตไป ทำกรรมฐานไป จิตสงบก็รู้ถ้าสงบแล้วยินดีรู้ทัน วันนี้จิตฟุ้งซ่านก็รู้ ฟุ้งซ่านแล้วไม่ชอบรู้ทันนะ รู้ทันยินดีรู้ทันยินร้ายในที่สุดจิตเป็นกลาง พอจิตเป็นกลางตั้งมั่นมีกำลังพอนะ ก็ออกมาต่อสู้ในชีวิตจริง ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ให้มันกระทบ กระทบแล้วจิตมันกระเทือนขึ้นมา ปรุงดีปรุงชั่วปรุงสุขปรุงทุกข์ ให้รู้ทันความเปลี่ยนแปลง เราจะไม่สงวนรักษาตัวผู้รู้ให้นิ่งๆคงที่อยู่ตลอดกาล อย่าไปรักษาจิตไว้ แต่สติจะเป็นผู้รักษาจิต อย่างเวลาตาเราเห็นผู้หญิงสวยๆจิตเรายินดีชอบอยากจะจีบอย่างเงี้ย สติรู้ทันปฏิกิริยา เห็นรูปที่สวย ใจอยากได้เป็นเจ้าของแล้วนะสติรู้ทันนี่ยินดีแล้ว นะความยินดีมันดับเองแหละ ถ้าสติรู้ทันนะ จิตก็ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของราคะ ที่จะดูดเราไปตะเกียกตะกายหารูปนั้น นะเห็นไหมสติมันรักษาจิตด้วยวิธีนี้นะ แต่ถ้าเรารักษาจิตก็คือไปทำจิตให้แข็งทื่อๆนะ ไอ้นั่นผิดนะ อย่าไปรักษาจิตให้แข็งทื่อๆเราไม่ต้องรักษาจิต เราฝึกสติให้ดีแล้วสติจะเป็นผู้รักษาจิต ถ้าเรารักษาจิตจิตจะแข็งทื่อนะอันนั้นใช้ไม่ได้อันนั้นคืออัตตกิลมัฏฐานุโยค นะแต่ถ้าเราไม่รักษาจิตด้วยแล้วไม่มีสติด้วยนะอันนั้นเป็นกามสุขาริการุโยคเราจะหลงอารมณ์ นะแต่ทางสายกลางก็คือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์เกิดความเปลี่ยนแปลงที่จิตมีสติรู้ จิตเราเกิดความเปลี่ยนแปลงนะ บรรดาอกุศลทั้งหลายที่มีอยู่จะดับทันทีเลยนะ และแม้กระทั่งตัวกุศลทั้งหลายก็แสดงไตรลักษณ์ให้ดู นะ ทั้งสุขและทุกข์ทั้งดีและชั่ว จะแสดงไตรลักษณ์ให้เราดู อย่างเราภาวนานะจิตเรามีความสุขเรารู้ยินดีในความสุขเรารู้ นะจิตก็เป็นกลาง และจิตก็เห็น ความสุขเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เวลาจิตมีความทุกข์ เรารู้นะ จิตไม่ชอบเรารู้จิตเป็นกลางตั้งมั่นเห็น นะ ความทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ต่อไปพอดูซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยนะจิตมันเริ่มฉลาด จิตมันก็ไม่ได้โง่ตลอดกาลหรอกนะ จิตเป็นอนัตตาสั่งไม่ได้บังคับไม่ได้ แต่จิตเป็นธรรมชาติที่ฝึกได้ นะ มันสั่งมันไม่ได้แต่ฝึกได้ นะ เนี่ยเราฝึกมัน มีสติรู้ทันมันไปเรื่อยๆ นะ พอกระทบอารมณ์ยินดียินร้ายรู้ทันไป มันเห็นนะความสุขเกิดแล้วดับความทุกข์เกิดแล้วดับต่อไปจิตมันเป็นกลาง ความสุขเกิดขึ้นจิตก็เป็นกลางความทุกข์เกิดขึ้นจิตก็เป็นกลาง จิตเป็นกลางเป็นตัวที่สำคัญมากนะ ตั้งแต่เริ่มทำสมถะ เป็นกลางต่ออารมณ์ที่ดีที่ไม่ดีอะไรนี่ที่สุขที่ทุกข์นะ แล้วในขั้นเจริญปัญญาเนี่ย พอปัญญาแก่รอบขึ้นจริงๆนะ จิตจะเป็นกลาง นะจะเป็นกลางคราวนี้เป็นกลางโดยไม่ต้องรักษาแล้ว เป็นกลางเอง